มอ๋อ โอเคปลาหมึกไหมครับ อ๋อเอาสวัสดี สาวน้อย สนใจปลาหมึก ลุงฟูหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่สาวครับไม่ใช่สาว
อ๋อหนุ่มน้อยเหรอสนใจปลาหมึกลุงฟูหรือเปล่าปลาหมึกลุงฟูนี่แซ่บๆเลย
โอ้ย น่ากินจังเลยครับ
อืมสิบบาทแค่นั้นเองไอ้หนุ่ม
โอ้
เป็นไงอะ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวบอกมาสิ
อร่อยอร่อยอร่อยมากเลยครับแต่กลิ่นแปลกๆนะเนี่ย
อืม อ่านะนะลุงบอกแล้วกินแล้วนะคุยแข็งลุงจะบอกให้
โอ้โห โอ้โห ขนาดนั้นเลย
อืม ขนาดนี้เลยไรหนุ่มเอ้ย
เอออร่อยมากเลยครับอร่อยมากเลยครับแต่กลิ่นแปลกๆหน่อย
เอ้า แม่สาวน้อยมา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 ปลาหมึกปลาหมึก อืมโอ้โหทำไมเสียงท้องใครร้องโอ้ยเสียงท้องใครร้องเนี่ยไอ้หนูซื้อปลาหมึกลุงกินได้นะอันนี้ อืมปลาหมึกลุงอร่อยนะบอกให้
ลุงมีน้ำขายไหมลุง
อืม โอ้ลุงขายแต่ปลาหมึกก็ดีหนุ่ม
โอ้โห
เออขอโทษด้วยนะเดี๋ยวลุงไปขายให้ให้สาวๆสองคนนั้นก่อนนะไอ้หนุ่มนะ
ผมหิวน้ำอ่ะ โอโอเคครับโอเค
อ้าวสาวๆสวยๆโอ้สนใจปลาหมึกลุงไหมครับ ปลาหมึกลุงเนี่ยกินแล้วแบบเบิ่มๆคือลือคือลือขึ้นเลยนะ โอ้ยขอบใจหลาย แม่สาว
เป็นคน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 ครับ
เอาแม่สาวคนนี้ไม่อุดหนุนลุงหน่อยเหรอ แม่สาวซื้อให้ลุงหน่อย อืมปลาหมึกลุงนี่แซ่บๆเลยนะ
ขายของ
โอ้
ขายของบูด
ขอบใจหลายเลยแม่สาวเด้อ
ลุงครับ ลุงครับ
ว่าไง
ลุงชื่ออะไรฮะ
ว่าไงครับ
ลุงชื่ออะไรฮะ
ลุงตู่
ลุงชื่อลุงฟู เอ้ยลุงตู่เขาเกษียณไปนานแล้วนะอันนี้ลุงฟู
แต่ลุง
เอาเหรอ
เป็นดุฟูป่ะครับ
ใช่นี่คือลุง
ลุงไม่ได้เป็นแมวเหรอ
ลุงไม่ได้เป็นแมวอ้าวเออก็ลุงเป็นแมวนั่นแหละ
แมวแล้วไงเหรอ
ได้อุ้ยอร่อยหรือเปล่าจ้าน้องสาวเนี่ยบอกให้ลุงฟูชื่นใจหน่อยสิว่ามันอร่อย
แมว ลุง
มันมันไม่อร่อย
อ้าวลุงน้อยใจลุงตกน้ำตายดีกว่า โอ้ย โอ้ยหนุ่มรถลุงนี่มันมันมันขี่รถบนน้ำได้ด้วยอ่ะสุดยอดไปเลยอ่ะ เดี๋ยวอย่าอย่า
ลุงขับรถดีๆ
ลุงมันจะไม่ใจ
ไอ้ลุง ไอ้
จางโอ้คือได้แล้วลุงลุงอาจจะไม่ใจ
ไอ้ลุง
ลุง
โทรมามีอะไร เอ้าไม่รู้อะไรวะ
ลุง
ลุงเป็นไร
ซื้อซื้อผลไม้ไหมลุงซื้อผลไม้ไหมครับลุง
ไม่ให้ครับลุงไม่ให้
โอ้ยหนุ่มขายอะไรบ้างอะฮะไหนพูดให้ลุงฟังสิ
ขายแอปเปิ้ล
อื
แตงโมซื้อไหมครับ
มโอ้ โหลุงชอบแตงโมแตงโมขายไงหนุ่ม
เอ่อแตงโมครับชิ้นละชิ้นละสิบบาทเองครับถูกๆเลยครับ
โอ้โหจุกๆเลยอ่ะกินแล้วกินแล้วคุยลุงแข็งหรือเปล่าอ่ะ
อุ้ยแน่นอนครับผมยิ่งกว่า
โอ้โหอันนี้ลุงเหมาเลยลุงเหมา
ไว้ค่ายครับ
อันนี้ลุงเหมาเลย
ขอบคุณครับ
โอ้โหลุงกินก่อนโอ้โหกินแล้วแบบ สดชื่นโอ้
เป็นไงลุงอร่อยไหม
สดชื่นเลยหนุ่ม
อืมบอกเลย
อืมลุง
บอกเลยว่าแข็งปัก
โอ้โหลุงชอบอยู่แล้วอ้าวไอ้หนุ่ม
ผมหิวข้าวลุงผมหิวข้าวตาย
ว่าไงว่าไงไอ้หนุ่ม
ไปด้วยขึ้นรถแม่งเลยไปด้วย
ลุงลุงรถผมมาลุง
ไปก่อนนะครับ
ไม่รู้อ๋อ อะไรวะเนี่ย
รถผมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถลุงบัก
เฮ้ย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 ลุงเฮ้ย
เออลงมาก่อนไอ้หนุ่มลงมาก่อนรถรถลุงรถลุงบักอะ
เฮ้ยเฮ้ยลุง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ลุงเฮ้ยพี่
เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
พี่ พี่
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มจมพื้นไปแล้วอ่ะ
โอ้โหพี่ผมไม่เป็นไรมากเลยมั้งเนี่ยพี่
โอ้โหลุงเสียใจด้วยนะรถโอ้โห
พี่ เอ้าลุง
ไม่เป็นไรไอ้หนุ่ม อ่าไอ้หนุ่มพาลุงไปซื้ออาหารตามสั่งร้านป้าเชงหน่อยฮะรถลุงพังไปเลี้ยว
มาเลยลุง
กวยอยู่ไหนโอ้โหนี่เหรอไอ้หนุ่ม
มีมีมีเสียงด้วย
ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน
มีเสียงด้วยนะลุง
ดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง
มีเสียง
มีมีมีลุงฟังอยู่
ครับสำหรับท่านที่ ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมกันก่อน เฉาก๊วยนั้นนะครับ นอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมี
ไอ้เหี้ย
ประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ
เออสนใจปลาหมึกลุงเปล่า
ขอขึ้นไปด้วยจะได้กินเรื่อยๆ
ใช่เหรอไอ้หนุ่ม เสียไม้ละสิบบาทนะสนใจเปล่าไม้ละสิบบาท
ต้มถั่วเองพี่ต้มถั่วเอง
อืม
ต้มถั่วเอง
อ๋อต้มถั่วเหรอเอออุดหนุนลุงหน่อย เอาไว้ยังไงไอ้หนุ่ม
อ๋อเป็นอยู่
เหนียว
เบอร์เกอร์
ติดใจ
นุ่มเชีย
อร่อยกว่าเยอะเลยเบอร์เกอร์
ติดใจปลาหมึกลุงอะเด
โอ้ครับ
กินทีขี้แตกเลยลุง
ครับ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้นะโอ้ยทำไมมีแต่คนขายเนี่ยลุงขายไม่ออก เอ้ยอย่าขายแย่งลุงอย่าขายแย่งลุงลุงขายของไม่ออกเนี่ย
สนใจปลาหมึกไหมครับผมกินทีขี้แตกเลยนะครับ
ผม เออ อืมกินง่ายถ่ายคล่อง สิบบาทแค่นั้นเองสนใจหรือเปล่า
สนใจครับสนใจครับสนใจครับ
โอ้ขอบคุณมากเลย
อุ้ยขอบคุณนะที่หยอก
แล้วไอ้ตัวเขียวๆนี้คืออะไรเนี่ยตัวเขียวๆสนสนใจปลาหมึกลุงหรือเปล่า
ไม่ลุง มา
โอ้ขอบคุณหลาย
สลามเปล่าพี่
สลามเหรอ
ออร่อยมากเหมือนเดิมเลยครับ
โอ้โหเสียง
เชื่อผมไหมครับกินแล้วนมใหญ่ครับ
เสียงส
เนี่ย
อุ้ยเสียงเสียงหลอกกว่ากูอีก
ลามนี่แบบหล่อเหลือเกิน
โอ้ผมกินแล้วนมใหญ่หำใหญ่นะครับซื้อได้เลย
ผมผมเป็นตัวอะไรสักอย่างครับไม่ใช่สลามครับ
โอ้โหตัวอะไรสักอย่างสินะโอ้ยลุงเห็นเราแล้วลุงคิดถึงเอ่อไอ้เจ้าบ๊อบบี้นะลุงเคยเลี้ยงสมัยที่ลุงอยู่
ใช่ครับ
ป๊อปปี้คือตัวอะไรอะพี่
โห
alligator
ผมไม่รู้จัก
โอ้โหครับโอเคครับ
อืม สมัยนั้นลุงอยู่ดาวนาแม็กอ่ะลุงคิดถึงมากเลยนะ
โอ้โห
ใช่เลยแหละ
เดี๋ยวสุดยอดเลยครับ
โอ้โหดาวนาแม็ก
อันนี้มันขึ้นอะไรให้โหวต
เออใครโหวตผม
มันคืออะไรให้โหวต <laughs> ลุงไม่โหวตนะลุงไม่โหวตลุงไม่โหวต
เขาเขาโบยผมเนี่ย
ลุงไม่โหวตนะมันขึ้นอะไรไม่รู้ลุงก็ตกใจ
โอ้ my god
เออ ว่าแต่เราจะมีโอกาสที่จะกลายเป็นมนุษย์หรือเปล่าไอ้หนุ่ม
รอวิวัฒนาการก่อนครับอีกสักสิบปี
โอ้
วิวิวัฒนาการอเมริกา
โอเคโอเค
ใช่แล้วครับ
ได้นะอุ้ยลุงหิวข้าวเดี๋ยวลุงขอ
พี่ไปทำงั้นเดี๋ยวเขาก็ตุเอาอะ
อุดหนุนไอ้เป็ดก่อนดีกว่าไอ้เป็ดเอ้ยลุงอยากกินแตงโมที่กินแล้วคุยแข็งอ่ะลุงอยากกิน โอเคลุงขอกินแตงโมก่อนสิบบาทอืม
เออ
ของตัวเองเหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวโคยเก่งเลยเหรอครับเนี่ย
ซื้อของตัวเองได้ไหม
ซื้อของตัวเองเหรอโอ้ยอันนี้อร่อยหรือเปล่าอันนี้มันมันแอปเปิลพันธุ์อเมริกาโน่เอสเปรสโซ่ใช่หรือเปล่าไอเป็ด โอ้โห
ใช่แล้วลุงใช่แล้ว
โอ้โหพันธุ์นี้ปลูก
เดี๋ยวผมรุ่น
พันธุ์นี้นี่ปลูกที่ไหนเนี่ย
เอาผมปลูกที่แบบว่าเทือกเทือกเขาหิมาลัย
โอ้โหมันสุดยอดเลยนะสรรพคุณมันมีอะไรบ้างเนี่ยบอกลุงให้ลุงฟังสิ
กินแล้วหำใหญ่ครับลุง้
โอ ยอันนี้ลุงลุงก็ใหญ่กว่าเดิมมาสินี่ลำบากแย่เลย
ครับว่าอยากลุงน้อยเดียวครับลุงจะใหญ่มากเลยครับ
โอ้โหลุงต้องกินเยอะๆแล้วล่ะอืมอุดหนุนอุดหนุน
นั่นแหละลุง
อืมแซ่บๆเลยโอ้
กินน้ำก่อนลุง
ขายโรตีครับขายโรตี
เออ มีโรตีด้วยเหรอเอ้ยลุงอยากกินโรต
โรตีนะโรตี
มีมี
ี
อย่ามามาซื้อเลยซื้อเลย
ลุงอยากกินโรตีไอ้หนุ่มไหนไหนไหนโรตีเรามีไส้อะไรบ้างไหนบอกลุงดิ
ไส้หมู มีฮาตาน
เฮ้ย
เออ
ครับ
น้องแม่เย็บ
โอ้โหกี่บาทอ่ะลุงชอบโรตีไส้หมูพอดีเลย
ไอ้ดาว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 
สองไม้ยี่สิบสามไม้ร้อยครับ
ไอ้ดาว ไอ้ดาว
เออมึงขายโรตีหรือขายอะไรมันขายเป็นไม้
ไอ้ดาว
เออขาย ขายหมูขายหมูปิ้งบ่อยอ่ะ
อ๋อมันพ่อค้าหมูปิ้งเก่า โอเคเลยโอเคเลยโอ้
อ่าใช่ครับ เสียเลยอ่ะ
ยลุง โอ้ดีดีไอ้หนุ่มแต่ว่าไปเออ
คุณเป็นจอห์น
รถรถขายปลาหมึกปิ้งลุงใครขโมยไปในอันนี้
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยหนุ่มนี่มันรถขายปลาหมึกลุงหรือเปล่าลุงจำได้ ไอ้หนุ่มนี่มันรถลุงมันรถลุงมาไอ้หนุ่มอีหนูมันมีคนขโมยรถลุงอีหนู เฮ้ยเอารถลุงมา